สวัสดีค่ะ สวัสดี <coughs> นะ ก็ยังมีติดขัดอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ค่อยๆดีขึ้นทุกวันแล้ว สุขภาพร่างกาย อย่างว่าคนเรานะ เวลาอายุยิ่งมากก็มันก็จะค่อยๆเสื่อมสภาพลงนะคะ ปกติอะนะ เอาล่ะ วันนี้พี่มาคุยเรื่องเยอรมันก่อน เยอรมันตอนนี้ก็เรื่อง โควิดก็ลดลงบ้างนะคะ ลดลงแล้วนะ แต่ก็ยังมีปะปายอยู่นะคะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนทางนี้ก็ยังมีเยอะ กฎกติกาเขาในอนาคตคงจะรุนแรงขึ้น แล้วก็คงทราบแล้วนะเลือกตั้งที่ผ่านมานะคะเยอรมันเลือกตั้งแล้ว แล้วก็แองเจล่าก็หยุดพักผ่อนแล้วนะ เอาล่ะ เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีก่อนเอ่ย เรื่องน้ำท่วมเหรอ น้ำท่วมนี่ก็ ไปฟังอรุณีเพื่อไทยมา <coughs> น้ำท่วมอรุณีบอกว่าอะไร รุ่นอีปูอีปูเอาอยู่เหรออรุณีมึงเกิดยังรุ่นนั้นน่ะ หรือว่ามึงไปอยู่ที่ไหนมาอรุณี มึงไปดูดอนเมืองที่น้ำน่ะ มันถึงใต้ท้องเครื่องบินนั่นน่ะ เข้าไปถึงเครื่องบินนั่นน่ะ มึงไปดูดอนเมืองน่ะความชิบหายตั้งเท่าไหร่ นั่นน่ะนะ รุ่นอีปูเอาอยู่นะหมดไปตั้งแต่กี่พันล้านนั่นน่ะ กี่ล้านล้านบาทนั่นน่ะฮะรุ่นอีปูน่ะ แหม พวกมึงนี่สารพัดอย่างที่จะพูดขึ้นมา สารพัดอย่างที่จะสรรหาลุงตู่ลาออกอีกแล้ว มึงพูดทุกครั้งแต่ละเรื่อง น้ำท่วมก็โทษลุงตู่รัฐบาลลุงตู่ น้ำน่ะมันท่วมทั่วโลกแหละทุกประเทศน่ะมึงไม่ต้องห่วงหรอกจีนก็ท่วม ญี่ปุ่นก็ท่วมเยอรมันนี่ยิ่งท่วมหนักใหญ่เลยมึงรู้ไหมเยอรมันก็มีห้องใต้ดินเขาไม่ได้มีชั้นเดียวเหมือนบ้านเรา หรือมีสองชั้นเหมือนบ้านเราเขามีห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินในความชิบหายเกิดขึ้นเยอะมากเลย รถที่จอดอยู่ใต้ดินนะมึงรู้ป่ะเป็นเท่าไหร่เป็นร้อยๆคันเป็น20-30 คัน แล้วแต่ละตึกแต่ละตึกเนี่ยเขาก็มีรถจอดใต้ดิน บางตึกเนี่ยที่ดีหน่อยนึงเขาก็ทำเป็นโรงรถจอดใต้ดิน เวลาน้ำท่วมมารถมันออกไม่ทันหรอก ความเสียหายมันเหมือนกันทุกประเทศ เพียงแต่มันจะมากมันจะน้อยแค่นั้นเอง แปลกนะมึงเอาข่าวสารมาแต่แหลงอรุณีเนี่ยกูถามมึงหน่อยตั้งแต่มึงอยู่เพื่อไทยนะมึงเอาข่าวสารอะไรดีๆมาออกมาเอาข่าวสารอะไรดีๆมึงเป็นโฆษกได้ไงวะเป็นโฆษกฝ่ายค้านเพื่อไทยได้ไง ข่าวสารของพวกมึงแต่ละข้อมูลนะมึงไปย้อนดูเก่ามาคลิปกูไป กูถามมึงทุกครั้งอะเวลามึงข่าวสารออกมาพูดน่ะออกมาสำลอกเนี่ยมึงจบอะไรมาวะฮะ แล้วเดี๋ยวปีหน้าอีกสัก2 ปีเนี่ยเลือกตั้งใหม่ปีกว่าๆเนี่ยมึงจะได้กลับอีกไหมเนี่ยกลับมาเป็นโฆษกมาแย่เลยพรรคเพื่อไทยมึงหาโฆษกคนใหม่เถอะกูว่ามึงเปลี่ยนเถอะปะ ถ้าโฆษกรัฐบาลหรือว่าจะเป็นโฆษกฝ่ายค้านเนี่ยดีนะ มันก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยได้ฉลาดขึ้นแต่ถ้าเป็นโฆษกฝ่ายรัฐบาลหรือโฆษกฝ่ายค้านเนี่ยโง่เนี่ย มันก็จะไปเข้าทางควายควายนะชอบฟังพวกมึงชอบฟังเวลาพวกมึงเอาข่าวสารแบบบิดเบือนข่าวสารแบบโจมตีรัฐบาลเนี่ยขี้ไม่ออกก็ลุงตู่ เยี่ยวไม่ออกก็รัฐบาล มีอยู่แค่นี้พวกมึงเนี่ย มึงต้องเห็นใจตอนนี้คนไทยน้ำท่วมมึงต้องช่วยกัน อรุณีมึงไปพูดถึงปากใต้มึงที่เมื่อวานเนี่ยอะไรเกิดขึ้น ระเบิด ตำรวจ กลับจาก ที่เกิดเหตุเป็นยังไงผู้เสียชีวิต2 ราย ผู้บาดเจ็บอีก6 รายมึงไปดูมั่งปากใต้น่ะ ทั้งปากใต้ทั้งน้ำท่วมทั้งไอ้ม็อบอับปรีเนี่ยมึงไปแหกตาดูกันบ้าง แล้วเนี่ยจะเปิดประเทศกูถามนะที่เปิดประเทศเนี่ยรัฐบาลค่ะ ฮะ ท่านกรมตำรวจ จะเปิดประเทศเนี่ย ใครจะมาเที่ยวประเทศถ้ามึงยังมีอย่างนี้กันทุกวันทุกวันเนี่ย เคอร์ฟิว3 ทุ่ม มีหมดเลยพรบพรกไม่จะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ก็ยังเหมือนเดิม ไม่เข้าใจเหมือนกันและไอ้พวกบรรดาแฟลตเห็นมาถ่ายคลิปลงมานะโอ้โหสนับสนุนชิบหายเลยฮะแม่งปากันออกมาจากนอกแฟลตทั้งนั้นเลยทั้งซ้ายทั้งขวาเลย พอไฟไหม้รถหน่อยไฟไหม้รถตำรวจเลยดีใจกัน ระยำอับปีนะพวกมึงไม่ต้องทำมาหาแดกอะไรกันวันๆหนึ่ง เอาเงินไปซื้อของเหี้ยขังของจังไรพวกเนี้ยมาเฟี้ยงมาทำลายกัน เนี่ยแล้วคนก็จะไม่เบื่อได้ไงกูอยู่ต่างประเทศกูเห็นทุกวันเลยม็อบเนี่ยจนกูเบื่อที่จะดูข่าวมึงรู้ไหม ข่าวพวกม็อบเนี่ยกูพยายามจะไม่ดูเลย กูมาดูข่าวเนี่ยข่าวท็อปนิวกับข่าวอาจารย์กบนี่กูก็ปวดหัวละ ดูแค่2ข่าวเนี่ยพอแล้วกูไม่ต้องไปดูข่าวอื่นแล้วกูจับ2ข่าวนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ได้กูไม่ต้องไปนั่งคอยดูตามคลิปพวกมึงหรอกไอ้คลิปอุบาทพวกมึงทั้งหลายเนี่ย สนับสนุนกันจังเลยตกลงนี่ในแฟลตนี่พวกมึงอยากให้เป็นไงกัน ฮะ พวกมึงอยู่ในแฟลตกันพวกมึงต้องรู้ตัวไหนเหี้ยตัวไหนจังไร แต่พวกมึงก็ยังมีคนสนับสนุนเหมือนกันแหละ กูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้แฟลตดินแดงเนี่ยมันอยู่กันยังไงทั้งซ้ายทั้งขวาเลยระเบิดไฟเฟี้ยงเข้ามา อย่าพูดนะว่าพวกมึงไม่รู้ไม่เห็นกันพวกมึงรู้เห็นกันแต่พวกมึงไม่บอกแค่นั้นแหละ ยังก็ต้องปล่อยให้แม่มันอยู่งั้นเลยให้มันเผากันเอง เดี๋ยวก็ไปติดแฟลตพวกมึงแล้วแต่เวลาติดแฟลตพวกมึงมาเดือดร้อน ไอ้หน้าลายนั่นก็เหมือนกันเข้าโรงพยาบาลเพราะอะไรติดโควิดโคโรนา ใครรักษาให้มึงรัฐบาลรักษาให้มึง ค่ารักษาพยาบาลมึงเท่าไหร่ออกคลิปมาว่าไงฮะ กูจะต้องบอกว่าโควิดสู้สู้ โควิดสู้สู้กับมึงไอ้หน้าลายให้มันเข้าปอดมึงทุกวันนี้มันเข้าปอดมึงอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็จะลงตับมึงเข้าปากมึง จังไรไหมหายโควิดแล้วออกมาใหม่ ใครรับผิดชอบให้มันตอนนี้รัฐบาลรับผิดชอบอีกแล้วก็ไปติดกันในกลุ่มในม็อบอัปรีพวกมึงแล้วพวกมึงก็มารักษาตัวกันฟรี นี่ไง จับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยจับแล้วประกันตัวกูไม่ว่าหรอกเพราะกูรู้กฎหมายประเทศไทย มีสิทธิ์ออกมาสู้คดีได้แต่มันไม่ไหวนะคะท่าน4 รอบ 5 รอบอะจับแล้วปล่อยประกันตัวจับแล้วปล่อยแล้วประกันตัวอย่างเงี้ยมันน่าเบื่อ แล้วกว่าคดีจะเสร็จกว่าคดีจะเลื้อรังเท่าไหร่ โอ้โห8 เดือน7 เดือน3 ปีจนแม่งออกลูกออกหลานแล้วเรื่องก็ยังไม่เสร็จเลยกฎหมายบ้านเราอะ กว่าท่านจะอ่านสำนวนเสร็จกว่าท่านจะสั่งฟ้องจนคนไทยลืมกันหมดแล้วแล้วคนไทยก็นิสัยต่างอย่างหนึ่ง คนไทยเป็นคนใจดีโกรธง่ายหายเร็วค่ะ นี่แหละ โกรธง่ายหายเร็วใจบุญใจกุศลมีความอดทนสูงก็คือคนไทย ที่เขาอดทนสูงนะอดทนกับพวกม็อบอัปรีม็อบจังไรพวกนี้ไง และไอสัตว์บูดกลับมาอีกมาเป็นเสนียดแผ่นดินไอแจ็คกบฏกลับมาเป็นเสนียดแผ่นดินฮะ อีคางทูม ตั้งแต่มีพวกมึงเข้ามาเนี่ยนะ ตั้งแต่มีไอพวกนักการเมืองที่ จิตวิปริต ถึงได้มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นในประเทศไทย แม่งจ้องอยู่3อย่าง4อย่างนี่แหละไล่ลุงตู่แก้รัฐธรรมนูญ ปฏิรูปสถาบัน มึงรู้ไหมกว่าจะเป็น แผ่นดินไทยขึ้นมาได้เนี่ยบรรพบุรุษเนี่ย โคตรพ่อโคตรแม่มึงสร้างกันมาเหรอบรรพบุรุษโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ แม่งม็อบมึงเท่าเห็บหมาปัญญาอ่อนสัตว์สถุนพวกมึงน่ะ ก็เพราะไม่ให้เรียนประวัติศาสตร์นี่ไง มันถึงได้เป็นแบบนี้ให้แม่งเรียนจบเลยจบปริญญาตรีก็ให้แม่งเรียนไปจบปริญญาโทก็ให้แม่งเรียนไปมึงต่อเอกให้แม่งเรียนไปอีกประวัติศาสตร์ หมดเรื่อง มึงไปดูซิสมัยก่อนไทยอ่ะข้าศึกอ่ะที่แพ้สงครามน่ะจากประเทศไหนเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ย มันจับข้าศึกไทยเอาน้ำล้างตีนให้แด่พวกมึงรู้ไหมกว่าจะมาเป็นแผ่นดินไทยทุกวันนี้บรรพบุรุษเนี่ยต้องอดทนขนาดไหน สตรีไทยสมัยก่อนโดนข่มขืน จับข้าศึกไทย เอาน้ำล้างตีนให้ข้าศึกไทย เลียจากตีนของพวกมันและทุกวันนี้ชาตินั้นก็ไปเป็นขี้ข้าคนไทยถ้ามึงอยากจะรู้ไปถามโคตรพ่อโคตรแม่มึงดูว่าประเทศไหนไอ้พวกจังไรอัปรีพวกมึง สัตว์ถอยพวกมึงนี่จริงๆเลยนะ ไอ้บูดกูถามมึงหน่อยดิ มึงกลับมาเป็นเสนียดทำไมแผ่นดินฮะ คนอย่างพวกมึงนี่นะว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะกูถึงบอกกูต้องยกสองนิ้วให้ไงให้โควิดแล้วสู้เข้ามาในปอดพวกมึงกัน การต่อสู้แบบใหม่ เกิดในประเทศไทย การต่อสู้แบบใหม่เกิดในประเทศไทย ก็เพราะมีคนพวกเหี้ยๆอย่างพวกมึงนี่แหละ มีพวกมึงนี่แหละพวกสัตว์นรกไม่กี่ตัวเนี่ย ตั้งแต่มีพวกมึงเนี่ยคณะสามสัตว์คณะสามเหี้ยเนี่ย ออกมาเนี่ย เด็กโง่ๆไงมันถึงได้เป็นอย่างพวกมันถึงได้ออกมาสร้างความระยำอับปรีนี่ไง อีแก่นั่นก็เหมือนกันจังไรไหมอีแก่นั่นอีแก่นั่นก็จังไรแหกแข้งแหกขาม็อบพวกมึงมีอะไรฮะถ่ายทอดแม่งทั่วโลกเลยฟ้องให้เห็นแล้วว่าไอ้ม็อบพวกมึงเนี่ยมันอับปรีมันถอย มันเป็นคน ขั้นต่ำพวกมึงน่ะเป็นมนุษย์ชั้นต่ำ ไอสัตว์นี่ปลุกระดมชัดๆแหละไอเหี้ยบูดนี่ปลุกระดมจริงๆอะไรยำอัปรีชาติหมาไอเหี้ยนี่ชาติหมาจริงๆเลยนะมึง โคตรพ่อโคตรแม่พวกมึงเนี่ยนะสอนกันมายังไง กูถึงได้บอกไงลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นไง ถ้าลูกหลานดีนะตระกูลบรรพบุรุษก็ดีถ้าลูกหลานเหี้ยจังไรแหละก็โคตรพ่อโคตรแม่พวกมึงแหละจังไรบรรพบุรุษพวกมึงเนี่ย ชัดไหมคะวันนี้ พี่แป้งก็เหมือนกันแหมพี่แป้งในโชว์ผลงานจังเลยนะพลังอำนาจนักการเมืองเยอะเหนือกว่า เอาเถอะพี่แป้งพี่แป้งนึกว่าคนชอบพี่แป้งนะเยอะนักเหรอ ฮะ นึกว่าคนชอบพี่แป้งประชาชนเนี่ยเขาชอบพี่แป้งอาจจะมีคณะของพี่แป้งนั่นแหละที่ชอบพี่แป้งน่ะกูลืมบอกไปว่าเงินเนี่ยมันซื้อได้หลายๆอย่างมันซื้อจิตใต้สำนึกของคนได้ ส่วนมากนะเงินเนี่ยจะซื้อพวกจิตใต้สำนึกของคน จิตใต้สำนึกอัปรีจังไรเนี่ยเงินจะซื้อได้เยอะส่วนมาก มันว่าไงประชารัฐ พรรคประชารัฐตกต่ำ เพราะใคร อาจจะแพ้เลือกตั้งครั้งต่อไปกับพรรคก้าวไกลจริงเหรอพี่แป้ง พรรคประชารัฐตกต่ำนี่กูว่านะอาจจะมี ปรสิตไม่กี่ตัวหรอกที่พรรคนี้ตกต่ำ คนที่เป็นปรสิตก็น่าจะรู้ตัวเองแต่ขอบอกก่อนเลยนะกูอยู่เยอรมันแต่กูชอบนะกูชอบพรรคประชารัฐจังเลยกูชอบจังเลยกูชอบลุงตู่กูชอบลุงป้อม ชัดไหมแต่บางคนกูก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นักหรอกดูถูกกระทั่งพรรคตัวเองเลยมึงก็ลาออกไปซะมึงไปตั้งพรรคใหม่เอาซะถ้าไม่รักอ่ะอยู่ไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องเกรงใจใครเลยถ้ากูเป็นนักการเมืองเหรอกูเป็นอย่างมึงเหรอ <laughs> กูไม่อยู่หรอกถ้ากูไม่พอใจกูก็ไปหาพรรคใหม่แค่นั้นเองจบแล้วดูซิครั้งต่อไปจะมีคนเลือกมึงขึ้นมาอีกไหม แม่งนักการเมืองนี่บางคนนี่นะมันเล่นการเมืองนี่มึงมาเล่นการเมืองกันทำอะไรกูอยากรู้จังเลยการเมืองพวกมึงมาเล่นกันทำอะไร ช่วยเหลือประชาชน หรือมึงต้องการอำนาจต้องการความยิ่งใหญ่มึงจะต้องเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนั้นพวกมึงจะต้องอยากได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงนี่มึงมาช่วยเหลือประชาชนที่ประชาชนเลือกมึงมาหรือมึงจะมาเอาอำนาจกัน อีคนสวยตาโตนั่นก็เหมือนกันอีคอนแทคเลนส์กูไม่เห็นมึงทำอะไรเลยเนี่ยได้แต่เดิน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 ตามคนนั้นเดินตามคนนี้ ความรู้ท่วมหัวแต่มึงทำอะไรไม่เป็นเลยกูไม่มึงทำอะไรสักอย่างกูไม่มีผลงานอะไรเลยสักอย่างหนึ่งฮะอีคอนแทคเลนนั่นก็เหมือนกัน ไร้สาระจังเลยพวกมึงเนี่ย ผลงานไม่มีหลายๆคนนักการเมือง ผลงานไม่มีแถมปากก็ยังไม่ค่อยดีนะ นี่กูพูดถึงฝ่ายรัฐบาลนะ แต่กูก็ยังสนับสนุนลุงตู่อยู่ดี เพราะไอ้พวกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเนี่ยนะคะมันลึกมากลึกเกินกว่าพวกเราคน ปัจจุบันเนี่ยจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการเมือง พี่นี่ก็ยังเข้าใจพี่ก็พยายามศึกษานะเรื่องการเมืองนะแต่มันก็ยังไม่ลึกมันก็ยังไม่รู้ว่าจะลึกซึ้งขนาดไหนนะเราไม่ได้อยู่ในการเมืองอ่ะเราดูแต่ข่าวข้างนอก เราก็จับได้เพียงแต่ข้อความนั้นข้อความนี้แล้วก็ดูการกระทำของนักการเมืองบางคน ดูการกระทำของสสบางคน ว่ามันมากันแบบ รูปการแบบไหน เอาแล้วก็เราก็พูดเท่าที่พี่ก็พูดเท่าที่สายตาของพี่นะคะ อาจจะไม่ถูกใจใครบางคนนะ แต่ก็พูดจากเหมือนกับอย่างกับคนเราเนี่ยมันจะต้องพูดจากความรู้สึกของตัวเองอย่างพี่เนี่ยพี่จะต้องพูดจากความรู้สึกของพี่เอง จะมาเสแสร้งจะมาตอแหลมันก็ไม่ได้ค่ะ เพราะเราต้องพูดความจริงจากที่ เรารับรู้เรารับเห็นมา เรื่องรถจีโน่ก็เหมือนกัน คอฝอกูถามหน่อยเถอะเรื่องรถจีโน่เนี่ย มึงซื้อรถจีโน่มาจากประเทศอะไรวะ ทำไมรถจีโน่ประเทศอื่นก็ไม่เห็นเหมือนรถจีโน่ประเทศไทยเลยประเทศไทยฉีดอย่างกับเยี่ยวฉีดโค้งเงี้ย มึงไปดูจีโน่ประเทศอื่นนี่มึงมาเลียนแบบประเทศเยอรมันเนี่ยหรือเนเธอร์แลนด์หรือฝรั่งเศสเนี่ยมึงซื้อยี่ห้อจีโน่ที่มันฉีดน้ำแรงๆหน่อยได้ไหม แม่งกูบอกกี่ครั้งแล้วฉีดน้ำเนี่ยประเทศอื่นทำไมจีโน่ก็ฉีดกันหัวกระเด็นกระดอนวะก็ฉีดกันแม่งกระเด็นไป3 เมตร5 เมตร10 เมตร ประเทศไทยฉีดแม่งยังยืนกลางร่มกันอยู่เลย ไม่ได้มีอะไรยี่ห้อเสียยี่ห้อจีโน่เขาหมดเลยท่าน แล้วท่านจะปล่อยไปอย่างนี้เหรอทุกวันทุกวันเหรอเนี่ย ปล่อยไอ้จังไรเนี่ยออกมาก่อกวนทุกวันเลยเหรอเอามาซ่องสุมซ่องโจรกันทุกวันเงี้ยเหรอแล้วก็จับวันละ3 คน 5 คนจับวันนี้พรุ่งนี้ประกันตัวจับวันนี้พรุ่งนี้ประกันตัวอีกละ ถ้าเป็นประเทศอื่นนะ ถ้าเป็นประเทศอื่น วันนี้มีเรื่อง พรุ่งนี้ตำรวจขึ้นไปกดกริ่งลากคอเข้าไปโรงพักแล้ว ลากคอเข้าตารางแล้ว ถ้ามึงหมิ่นสถาบันกันมึงโจมตีประธานาธิบดีมึงขู่อาฆาตมาร้ายพวกมึงไม่รอดกันหรอกประเทศไทยแม่ง3 เดือน7 เดือนอีอังอัง7 เดือนกว่าจะเสร็จเรื่อง ตระกูลในเจ๊กบฏกี่ปีแล้วเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วใช่ไหมยังไม่เสร็จเรื่องเลย กว่าท่านจะอ่านหนังสงสัยจะใช้การอ่านสำนวนเนี่ย สำนวนสงสัยจะอ่านนานหรือคงจะวิเคราะห์กันนานเลย ก็เหมือนทุกๆคดีที่เราเห็นมาแหละค่ะ อิทธิพลมันยังมีเยอะ อิทธิพลอำนาจมืดมันยังมีเยอะ มันก็เลยทำให้เกิดความเชื่องช้าลงกฎหมาย ไม่รู้นะกูพูดตามความคิดเห็นของกูนะกว่าพวกท่านจะทำสำนวนเสร็จ กว่าจะหลายๆอย่าง โอ้โหดูซิผมหงอกเพิ่งจะเห็นนะเนี่ยแต่พี่ไม่ถอนหรอก แก่แล้ว หน้าถอนนะเส้นนี้ดูสิอีกหยอก เอ้ย ไอ้เรื่องที่บางเรื่องเนี่ยพี่ก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะไม่ค่อยอยากจะคุยเท่าไหร่หรอกนะ แต่เวลามันมาฟังความคิดเห็นของแต่ละคนเนี่ยความคิดเห็นของเจ้าตัวเขาเองเนี่ยอย่างอีไข่เน่าเนี่ย ไข่เน่ามันบอกเป็นเรื่องส่วนตัวของมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวหรอกว่าถ้าเรื่องส่วนตัวของมึงมันต้องปิดให้มิด นะ มันเป็นเรื่องความหน้าด้านไม่มียางอายมากกว่า แล้วมึงก็บอกให้รัฐบาลเนี่ยทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะประเวณีนะมึงต้องทำเหมือนชาติอื่นเขา ชื่อ ลงในคอมพิวเตอร์ว่ามึงมีอาชีพแบบนี้ แล้วมึงก็ รับบริการอยู่บ้านเลขที่นี้ นะแล้วก็วันหนึ่งเนี่ย มึงได้กี่คนมึงก็ต้องลงเสียภาษีให้ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วเวลามึงจะไปทำเอกสารอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับทางราชการหรือจะไปทำพาสปอร์ตทำแล้วแต่ เขาก็จะลงเอาไว้ทันทีพอกดปุ๊บเขาก็จะรู้เลยว่ามึงมีหน้าที่อาชีพหน้าที่อะไร นะแล้วก็ต้องเสียภาษีถูกต้อง มันเป็นเรื่องน่าอายเขาในไข่เน่ากูจะบอกมึงอายุแค่89เองคิดได้ยังไง ไม่มีประเทศไหนหรอกค่ะที่เขาจะออกกันมาแหกปากเปิดเผยมันอย่างเหมือนอย่างเด็กรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะไอ้เรื่องอัปปีจังไรของพวกมันเนี่ยนะอีกเรื่องเซ็กทอยมั่งอย่างเรื่องมันเป็นเรื่องน่าอับอายอ่ะ แต่ถ้ารัฐบาล ถ้าเรียกร้องนะคะไอ้เรื่องค้าประเวณีและทำให้ถูกต้องกฎตามกฎหมายเนี่ย ก็ต้องมีหมอดูแล หมอรักษา นะอันนี้เราไม่ว่ากันนะคะเรื่องอาชีพอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ถ้าทำแล้วปิดบังกันได้มันก็เป็นสิ่งดี เพราะว่าพี่เข้าใจอย่างหนึ่งคนที่ทำงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องพวกนี้ก็ ส่วนมากนะก็คืออาจจะเพราะความจำเป็นจากครอบครัวอันนี้เราไม่ว่ากันค่ะนะ อาชีพใครก็ คิดกันเอาเองตัดสินใจกันเอาเองอยู่ที่ความสามารถของคน เหมือนบางคนเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีมายังต้องไปอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นอย่างเงี้ย หรือไปทำงาน แมคโดนัลล์ นะคะ ก็คือ บริษัทไหนน่ะที่เราทำงานเราเลี้ยงเราตัวเราเองได้เนี่ย มันก็ดีอย่างหนึ่ง ที่เราถ้าเราไม่เลือกงานไม่เลือกหน้าที่นะคะ ถ้าเราไม่เลือกงานเราไม่เลือกหน้าที่เราก็จะเลี้ยงตัวเราเองได้ เรามาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าเอาสักนิดหนึ่งเรื่องนักการเมืองของเนี่ยเยอรมันที่เขาเลือกชนะเลือกตั้งมาเนี่ย SPD เขาเนี่ยนะ นโยบายเขาบอกว่าตอนนี้นะคะเยอรมันเนี่ยชั่วโมงหนึ่งรู้สึกจะ10 ยูโร 50 เซนต์ชั่วโมงหนึ่งค่าตัวทำงาน เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาชนะเลือกตั้งเขาจะให้12 ยูโรต่อ1ชั่วโมง นะ ก็แล้วตอนนี้ก็ชนะเลือกตั้งแล้ว คนเราทางนี้เราก็ จะดูกันว่าแต่พี่ไม่ได้เลือกเขานะเรามีสิทธิ์เลือกค่ะมีสิทธิ์เลือกเพราะเขาก็จะมีจดหมายมาให้เรา พี่ไม่ได้เลือกเขาหรอก เราก็จะดูว่าเขาจะทำได้ไหมเหมือนบ้านเราอะนะเวลาที่ไปหาเสียงกันก็สร้างสรรค์กันว่าจะพูดแบบนั้นจะพูดแบบนี้ก็จะดูว่าเขาจะทำได้ไหมว่า10ชั่วโมงละ12ยูโรถ้าชั่วโมงละ12ยูโรตอนนี้ยูโรนึงเอาเราตีกันง่ายๆสัก35 บาท35 30มันก็ขึ้นบอกมันก็ขึ้นขึ้นลงลงกันนะต่ำๆก็ประมาณ35 35 10ช่วง10ยูโรก็35 35 350ก็ตก400กว่า ถ้ามันเป็นไปได้นะ แต่พี่ว่ามัน ไม่รู้นะพูดลำบากอ่ะเพราะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วยชั่วโมงนี้ เอาล่ะวันนี้ได้หลายเรื่อง อย่าลืมนะคะ เอาไปบอกพวกมันด้วยใครที่มีญาติพี่น้องอยู่สอนให้ลูกหลานฟังว่าสมัยก่อนบรรพบุรุษเรากว่าจะมีแผ่นดินไทยมาได้เนี่ย ผ่านอะไรมาบ้าง ไม่ว่าสตรีไทยหรือ บรรพบุรุษ ชายไทยของเราสมัยก่อนนะคะปู่ย่าตายาย กว่าจะไปเป็นแผ่นดินไทยทุกวันนี้ เหนื่อย ล้าขนาดไหนการสูญเสียมากขนาดไหน นะวันนี้เอาเบาๆค่ะ20 นาทีดูแลตัวเองด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ